สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
กำลังแฮปปี้สุดๆเลยนะคะสำหรับนาวินต้าและน้ำหวานพัสวี ที่พอญี่ปุ่นเปิดประเทศ ก็เลยควงทั้งครอบครัวทั้งนาวินต้าน้ำหวานและน้องลูก้า น้องโมก้า ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น แช่ออนเซ็นกันให้หนำใจใช้ชีวิตดีๆ แต่ที่เห็นจะเป็นประเด็นก็ตรงที่น้ำหวานลงรูปตอนแช่ออนเซ็นรูปแรกเป็นรูปเดียวเห็นแค่ด้านหลังเบาๆ แต่รูปที่2นี่สิทำใจสั่น เป็นรูปคู่กับสามีที่เห็นด้านหลังจนเกือบเห็นด้านหน้า จนคนแห่กางนิ้วซูมเข้าที่เห็นนั้นมันไม่ใช่ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่ารูปนี้เซ็กซี่แล้วไม่มีหลุด เพราะน้ำหวานเอามือปิดไว้เรียบร้อย ด้านน้ำหวานบอกเลยว่ารูปนี้พ่อบ้านใจดีคุณสามีอนุญาตให้ลงได้ก็แหมใช่สิหุ่นแบบนี้ก็คือ number one จริงๆ